รุ่นใหม่ยังไม่มาเอาเจ้าคันนี้ไปก่อนไหมคะ กับเจ้า C200 Coupe AMG นะคะ คันนี้เนี่ยตัวรถปี 2020 บอกเลยว่าไมล์น้อย สภาพกริบสภาพเทพ เจ้าของเดิมนะคะ ติดสติกเกอร์มารอบคัน ถ้าพูดถึงรถซีดานคูเป้ยังไงก็ต้องเป็น C Coupe ของ Mercedes-Benz แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนริเริ่มรถ segment นี้ขึ้นมานะคะ จุดเด่นของมันก็คือราคาแรงมากเลยนะ แพงกว่าตัว 4 ประตูตั้งหลายแสนค่ะ ดูแวบๆ ดูไวๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าเจ้าคันนี้เนี่ยหน้าตาไม่ได้ต่างอะไรจากตัว 4 ประตูเลยนะคะ อย่างที่บอกไปต่างที่ราคา แล้วก็อีกอันนึงถ้าดูชัดๆ อีกทีด้านข้างก็จะเห็นว่ามันเหลือประตู 2 บานก็นั่นแหละค่ะ ข้อแตกต่างหลักๆของเขา ไฟ Daytime Running Light เนี่ยเป็นแบบ LED Fiber Optic นะคะ และหลังคาเป็นหลังคา Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมกับระบบ Hand Free Tailgate ค่ะ แต่ว่าเบาะหลังนะคะ ถึงมันจะแคบแต่ว่ามันก็สามารถพับได้ค่ะ ก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็นั่งอยู่ที่ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้นั่งจริงนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยตอนแรกใหม่เป็นคนขับนะ ก็นั่งทิ้งไว้แบบนี้ พื้นที่ด้านหลัง legroom เนี่ยยังเหลือถึงเกือบ1คืบนะคะ แต่ว่าตัวเบาะเองไม่ได้กว้างขวางอะไรทั้งที่ใหม่ก็ตัวค่อนข้างเล็กแล้วเนาะดังนั้นใครที่ตัวใหญ่อะนั่งไม่สบายแน่นอน เด็กนั่งได้นะคะ หรือว่าถ้าเรานั่งในระยะทางที่ไม่ไกลเกินไป ตรงนี้ก็ยังผ่านอยู่ค่ะ ภายในนะคะก็เป็นเบาะ two-tone นะสีดำแดงตามสไตล์รถคูเป้ของ Mercedes-Benz เลย เขายังคงทำเอกลักษณ์ไว้ได้ดีนะคะ แต่ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้และมาซื้อกับ PJ Carmart ตอนนี้ขอนำเสนอที่ราคา 2,188,000 บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าดูจนจบคลิปบอกว่ามาจากคลิปนี้นะ รับไปเลยส่วนลดพิเศษนะคะ ลองทักแชทมาเดี๋ยวแอดมินจะแอบบอกราคาพิเศษให้นะ